ครับทุกคนสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ นี่กลับมาอีกแล้วใน PB ก็ตอนนี้อยู่ในห้องหนึ่งหนึ่งนะ ไม่หนึ่งหนึ่งหรอก แต่ไม่มีคนเข้านะ ก็เลย เป็นการดวลห้องมีดนะ อันนี้ผมว่าชนะไปสองวินแล้วนะ มา ไม่รู้ว่าผมจะชนะหรือเปล่าเกมนี้
Mission fail.
มีดเขาแบบไกลมาก
All right, let's move out.
เขาเล่นมีดไกลนะทุกคน มีดเขาไกลมาก <laughs>
Mission success.
เอ้ย ชนะอยู่นะ ได้อยู่ อีกสองวินทุกคน เอ้ย โดนลุมนะรอบนี้ เข้ามากันเป็นแคนเลยนะ เราน่าจะสู้เขาได้อยู่ ในความคิดผมนะ เอาละ สองหนึ่ง จังหวะนี้
Helmet protection.
โอ้ย หมวกหลุด
Headshot.
เฮดช็อตแล้วนะทุกคน จังหวะนี้ มา สู้กันต่อ โอ้โห <laughs> มีดเข้าไกล
Mission fail.
<laughs>
Okay, let's go.
มีดไก่สู้ไม่ไหว <chuckles> มาต่อ ปุ๊บ ๆ ๆ ๆ
Headshot.
Headshot มาดิ มาดิ ได้อยู่เล่นสเต็ปนี้ Headshot มา มา ไปดิ กดนะ กดอะไร ให้เขาบูมตัวเองว่ะ
Mission success.
มา
All right, let's move out.
วินสุดท้าย มีดเท่แล้วผมจะหามีดเล่มใหม่ซื้ออยู่นะ เฮ้ย หลอนเสียงเท้าตัวเอง หยุด โอ้โฮ เฮ้ย วิ่ง ปุ๊บ มา ปุ๊บ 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 ปุ๊บโอ้ย
Helmet protection.
เฮ้ย หมวกหลุด ปุ๊บ ปุ๊บ จิ้มแบบ เฮ้ย ไอ้นี่ว่ะ อะไร ฟังต่อแล้วว่ะ เฮ้ย เฮ้ย แปะ วิ่ง ปุ๊บ กระโดด ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้โห ไม่ทัน แหม เอ้ย ฟันสู้เขา จิ้ม น่าจะอีกทีเดียวนะเนี่ย เลือดแบบว่า ถ้าแฝงเบสแบบทีเดียวแบบปุ๊บปุ๊บหมดเลยนะ เอ้ย แต่อันนี้ก็ดีนะ ไอ้ เขาเรียกนะ คู่ในไหม มีคู่ในอะ ผมว่าคู่ในเป็นอะไรที่โอเคอะ
Mission fail.
ถือว่าดูเดือดอยู่รอบนี้
Okay, let's go.
ถือว่าดูเดือดอยู่ ไม่มั่นใจว่าจะเสมอหรือว่ายังไงนะรอบเนี้ย เฮ้ย อุ๊ย อ้าว ปาระเบิดใส่ตัวเอง อะไรเนี่ย เฮ้ย เกินไป
Mission fail. All right, let's move out.
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา เออ ไม่รู้จะแพ้หรือเปล่านะรอบนี้ น่าจะชนะอยู่ เฮ้ย เอาว่ะ สาม สาม หนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยวตัวดิ
Blue team win.
ว้า แพ้เฉยนะทุกคน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร รอบหน้าเอาใหม่
All right, let's move out.
มารอบต่อไป อืม อันนี้ โอ้ย โห ไม้โคตรยาว ฮุบ ฮุบ โอ้ย โอ้โห ไม้ยาวมาก ไม้ยาวมาก ต่อ ต่อ เอ้ย โดนระเบิดไปหนึ่ง ฟัน ฟัน เล็ง เล็งดีๆ เอ้ย เล็งดีๆ ไปไป สู้ เอ้ย เรียบร้อยครับ ทีมเราชนะไปแล้ว หนึ่งวินตอนนี้
Mission success.
มา
Okay, let's go.
เจอวัยรุ่นคุณนายผม นี่มานี่ ถอยก่อน จะตาย จะตาย เฮ้ย มาดิ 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 มาดิ
Bomb has been planted.
โอ้โห วางระเบิดด้วย เอา ดู เกินไปเปล่า มีดเองมันไกลอ่ะ
Chain Slugger. Bomb exploded.
<chuckles>
Mission fail. Okay, let's go.
วางระเบิ ด เก่งเกิน มาดิ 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 สู้ปะล่ะ ปาระเบิดมา ปาระเบิดมาดิ ปาระเบิดมาดิ มาดิ มาดิ หมดยัง หมดแล้วเหรอ
Bomb has been planted.
มาดิ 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 มา ไม่รู้ รัวก่อน
Chain Slugger.
มาดิ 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 กูครับ
Headshot.
เออ เออ ทันปะเนี่ย ไม่ทันแน่เลย หรือว่าทันวะ เฮ้ย
Bomb defused.
ทันทุกคนทัน เฮ้อ
Mission success.
คิดว่าจะไม่ทันแต่แล้วนะเมื่อกี้
Okay, let's go.
เกือบ เกือบ เอาใหม่ เอาใหม่ทุกคน โอเค ฝั่งโน้น อ้าว โอ้ย จุก มา อีกสองลูก
Bomb has been planted.
วางดิ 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 เอ้ย มาดิ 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 เฮดช็อต
Headshot.
อีกหนึ่ง นัวเหรอ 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 นัว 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 มานี่ มานี่ มา
Double kill.
อุ้ย ผมหาระเบิดไม่ค่อยเจอเวลาแบบ
Bomb defused.
กดตัว E แล้วมันเกะกะอะ ไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน
Mission success.
อุ้ย เขาออกเลยทุกคน
Okay, let's go.
สงสัยเรา <chuckles> เก่งเกินอะไรอย่างงี้ บ้าชมตัวเองเข้าไปใหญ่ เรา มา มาดิ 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 อืม เรียบร้อย มีดเดียว
Mission success.
ให้มันจบที่มีดเดียว
All right, let's move out.
รอบนี้ผมว่าชนะแน่ เชื่อผม จากความคิดผมนะ มีสิทธิ์ที่จะสนะ ชนะค่อนข้างสูง อ๋อ ลิ้นพัน เห็นไหม ผมว่าเขาน่าจะกระโดดลงมา ตอนนั้น จริงด้วย ไป ไป ป๊อก ป๊อก ป๊อก
Blue team win.
เฮ้ย ชนะ ให้มันได้แบบนี้สินะ มา เรามาอยู่กันที่เกมต่อไป แต่รู้สึกว่ามีดนี่มันควงช้า แต่มันควงเท่นะเนี่ย ในความคิดผมนะ มา ลงมานี่ เพื่อน ในนั้นมีระเบิด เออ เอามานี่ มานี่ มานี่ ในนั้นมีระเบิดก็มา มาเติมตรงนี้ดีกว่า มานี่ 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 ฮุบ จิ้มก่อน จิ้มก่อน จุก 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 <coughs> อย่าให้เขาง้าง ไม่ได้ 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 ไปดีกว่าเรา ลาลา
Bomb has been planted.
เราก็วางมีดซะเลยไง วาง B จุดนี้เนาะ มาดิ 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 เรายื้อแล้วทำไมให้เขาพูดไป อะนะ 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 ตั้งยี่สิบวิโล จุกเล่น โอ้ย โอ้โห ไม่ตาย เลือดเหลือนิดนึง แหม ถ้ายื้ออีกนิดน่าจะ โอเคแล้วเนาะ ดูดิ
Bomb defused. Mission fail. All right, let's move out.
แอสซิสไปสองเลยเหรอ เพิ่งเล่นไปเกมเดียวเองนะนี่นะ ฮึบ โดด ดึง ๆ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  เช็กระเบิด มาดิ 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 ปาไปก่อน รอบหนึ่ง มาดิ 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 อา อย่างงี้เหรอ <giggles> โอ๊ย
Headshot.
Headshot เราก็ แหม เราก็แม่นเสียด้วย ส สิ
Mission success. All right, let's move out.
เออ เรามันก็แม่นเสียด้วย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
Chain Slugger.
ฉินสวากอะ ได้อยู่ สอง ก็ถือว่าอีกตัวหนึ่งก็ฟันมีดแบบ
Mission success.
ชุบๆ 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 ไปนะทุกคน
Okay, let's go.
มา ต่อกันเลย มาว่ะ Genesis ลูกพี่เรามาแล้วว่ะ กระโดด กระโดด ปาไปก่อน มา ไอ้หนุ่ม เฮ้ย ฮุบ มาดิ มาดิ เหลือใคร เหลือคนเดิมนะครับทุกคน มา โอ๊ย ไม่ตาย เกือบ เกือบ
Mission fail. Okay, let's go.
อา เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเขาเข้าเซิร์ฟมาไม่ใช่เหรอ หรือว่ายังไง สองสอง แล้วตอนนี้ สูสี สูสี โอ๊ย เฮ้ย แต่เนี่ย แต่แฟรงค์ แฟรงค์เบดมันเกรียนนะ ไอ้ ไอ้มีดยาวนั่นน่ะ
Mission fail.
แล้วแบบฟันไกล ๆ คือแบบ ตายเลยอะ
All right, let's move out.
นี่เป็นมีดที่เกรียนที่สุดในเกมแล้วมั้ง อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะทุกคน แต่มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ไง เราก็ว้าวุ่นวาง บีเสียด้วยสิ
Bomb has been planted.
เฮ้ย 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 โอ้โฮ
Bomb defused. Mission fail. All right, let's move out.
โอเคนะ ต่อไป ก็อาจจะแพ้นะเกมนี้ผมว่านะ เออ กดดิ จบแค่เนี้ย หมดยัง ระเบิด มา มาแล้ว เฮ้ย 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 โอ๊ย เจ็บ เจ็บ โอ๊ย ไม่โดนไป
Chain Slugger.
สามสี่ แล้วมา สู้เขาทุกคน เราทำได้เราทำได้ท่องไว้เราทำได้
Mission success. Okay, let's go.
หก คิล แอสซิสต์ สอง ไม่รู้ผมไปแอสซิสต์ใครมา ผมอยู่คนเดียวนะนี่ แปลกเหมือนกัน นะ นะ เฮ้ย เออ
Helmet protection.
โอ๊ย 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 เฮ้ย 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 วิ่งดิ วิ่งดิ เราก็วิ่งสวนมาเลยจังหวะนี้ แล้วก็วิ่งสวนมาเลย แล้วก็วิ่งฟันทีเนี้ย เนี่ย แล้วก็วิ่งฟันปุ๊บ ๆ ปุ๊บ ๆ ๆ ๆ
Blue team win.
โอ้โฮ อา มีดแรงจริงนะเนี่ย บางมีดแบบ ใส่เกราะก็แบบ เออ ทีเดียวตายนะ เอ่อ มีดเราค่อนข้างข้างเยอะเนาะ อืม อืม อาวุธ อาวุธ ระเบิดฟุตบอล โอ้ แต่มันแพงนะ เก้าสิบ เก้าพัน กว่าแคชเลย เราเก็บแคชไว้ใช้ เนี่ยมีดเนี่ย ห้าสิบ เนี่ย อัพ เจ็ดร้อย คิดก็ โอ้โฮ ลายสวยนะเนี่ย ถ้ามีเป็นซองนะ ดาเมจลูก สิบสอง อะไรเงี้ย
ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ ไปเจอคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า